สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เจอปัญหาใหม่อีกแล้วแต่ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอกันไปแล้วแหละแต่ผมอะเพิ่งเจอคือพักเท้าอะมันติด มันกางลงไม่ได้ข้างขวานะครับ แล้วผมแก้ไปแล้ว แต่ทีนี้ตอนแก้มันไม่ได้ ไม่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลื้อให้ดูว่า มันจะแก้ยังไงนะครับ ไอตัวพักเท้าตรงเนี้ยมัน มาช่วงแรกๆถ้าเราถอยรถมาใหม่ๆอ่ะมันอาจจะยังไม่เป็นนะครับ คือเนี่ยนะครับตรงนี้มันเป็นเหล็กนะครับมันไม่ได้มีสปริงหรือว่ามีอะไรนะครับมันเป็นลูกปืน แล้วก็เป็นเหล็กยึดกับข้างในนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีร่องลูกปืนให้ลูกปืนนะวิ่ง แต่ตัวที่ตัวพักเท้ามันจะมีสปริงนะครับ สปริงอยู่ตัวพักเท้าก็คือตัวดันลูกปืน พอเราพับเข้าไปสปริงมันก็หดนะครับ พอเรากางออกลูกปืนมันก็ไหลมาลงร่องของมันมันก็ทำให้ล็อกอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาของมันก็คือ ไอ้ตัวเหล็กอะครับข้างในอะมันงอออกมามันทำให้เราอะกางได้ไม่สุดนะครับ หรือว่าพอกางสุดปุ๊บเหล็กมันก็จะปิ้นออกมาข้างนอกแบบที่เจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอน มาบอกแล้วกันนะครับมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาไม่ให้มันเป็นอีกนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือคีมนะครับคีมหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไขควง ตัวเล็กก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นด้ามยาวนะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีน้ำมันเอาไว้หยอดนะครับ แล้วก็ทิชชู่สักม้วนหนึ่งนะครับ กับ ก้านไม้กวาดสักอันหนึ่ง อะไรที่มันยาวๆหน่อยครับ เอาไว้จิ้มน้ำมันเพื่อหยอดลงไปนะครับจะได้ไม่เลอะมือนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มา ดูกันว่า มันจะรื้อยังไงครับไม่ยากครับ บางคนปัญหาเล็กๆน้อยๆถ้าเราแก้เองได้เราก็แก้เองนะครับ เราไม่ต้องไปถึงขับไปถึงศูนย์นะครับเพราะบางคนร้านหรือศูนย์อยู่ไกลบ้านนะครับมันก็เสียเวลานะครับทำเองก็สิบยี่สิบนาทีก็ได้แล้วครับ นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเป็นลวดนะครับล็อกอยู่กับรูน็อตตัวเนี้ยให้เพื่อนๆอ่ะดันออกนะครับ เอาปลายไขควงนะครับเอาทางด้ามแบนก็ได้นะครับ ดันมันขึ้นมานะครับ มันก็จะออกมาแล้วนะครับ นะครับใช้ด้ามแบนมันจะดันง่ายกว่านะครับเอาปลายแบนนะ ปลายแบนงัดปึ๊กมันก็จะขึ้นมา มาขึ้นมาแล้วก็ระวังหล่นหายด้วยนะครับ สมมติแต่สมมติว่าถ้าหายไปเพื่อนๆก็หาลวดที่ลวดเล็กๆครับสอดเข้าไปแล้วก็มัดไว้ได้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นลวดจากศูนย์มันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามันจะงอมาพอดีครับเราไม่ต้องมาดัดอีก พอ เอาไอ้ตัวล็อกมันออกมันจะมีแหวนอยู่อันนึงนะครับนี่นะครับก็วางไว้ด้วยกัน อย่าให้หล่นหายแล้วเพื่อนๆก็ดึงน็อตออกได้เลยนะครับดันทางนี้ปุ๊บน็อตมันก็จะไปโผล่หัวน็อต ทางด้านนู้นแล้วก็หยิบออก นี่ครับน็อตมันจะเป็นแบบนี้ แค่นั้นเองครับ แล้วก็ ทีนี้เพื่อนๆก็จะชักออกมาได้แล้ว ชักไอ้เจ้าตัวพักเท้าหลังออกมาได้แล้ว แต่ทีนี้ตอนชักออกมา มันจะมีลูกปืนนะครับ กับแผ่นเหล็กอีกแผ่นหนึ่ง ที่มันจะประกบอยู่ด้วยกัน เพื่อนๆก็ต้องระวังลูกปืนมันหล่นนะครับ ถ้าหล่นมันเด้งหายก็ ต้องไปซื้อใหม่นะครับ นี่ครับ มันเป็นลูกปืนกับแผ่นเหล็กแผ่นนี้ ถ้าเราเปิดแผ่นเหล็กออกนะจะเห็นลูกปืนใช่ไหมครับ อันนี้แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กที่มันงอออกมาบ่อยๆที่ทำให้เรากางออกมาไม่ได้ครับ แล้วก็อันนี้ลูกปืนนะครับ อันนี้ผมหยอดน้ำมันไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มารื้อให้ให้ดูว่าว่าต้องทำยังไงนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีสปริงไว้ดันลูกปืนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็วางไว้ แล้วถ้าเหล็กมันงอเพื่อนๆก็ดัดให้มันเป็นทรงเดิมครับ ใช้คีมสองตัวก็ได้นะครับ ดัด จับ ด้านหนึ่งแล้วก็จับอีกด้านหนึ่งสองด้านแล้วก็ดัดให้มันตรงให้มันเข้าเหลี่ยมครับ ทีเนี้ยเหลี่ยมในร่องนั้นน่ะ มันมี เนี่ยครับ ดัดให้มันเป็นทรงเนี้ยครับ ลูกปืนน่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเวลาเราพับขึ้นพับลง ลูกปืนมันจะวิ่งตามร่องเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นร่องไหมครับ เนี่ยครับ มันจะวิ่งมาแล้วก็ทำการล็อกขาตั้งไหมไอ้ล็อกพักเท้าไม่ให้ไม่ให้พลิกลงมาเอง หรือไม่ให้เด้งขึ้นมาเองนะครับ มันมันไม่ได้มีตัวยึดหรือว่าอะไรครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอ้าได้ ถ้ามันฝืดปุ๊บ มันก็จะอ้าออกเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นรูลูกปืนตรงเนี้ย อันนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไม้อะจิ้มน้ำมันนะครับ แล้วก็หยอดลงไป เอาแหย่ลงไปในรูครับ มือจะได้ไม่เลอะนะครับ ที่ผมไม่เอาไม้หรือก้านไม้กวาดหรืออะไรก็ได้ครับ ลวดอะไรก็ได้เนี่ยครับ จิ้มแล้วก็หยอดลงไป ตัวแผ่นเหล็กกับตัวลูกปืนก็ ก็ควรจะ ชุบน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าถอดออกมาแล้วก็คือเอาไปกิ้งๆกับน้ำมันนะครับ นี่ครับ ชิ้นพวกเนี้ยเราสามารถจุ่มน้ำมันได้หมดเลยนะครับ พอจุ่มน้ำมันเสร็จแล้ว ดัดเหล็กเสร็จแล้วนะครับ ดัดให้มันเป็น รูปตัว L เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะมีลูก เอ่อ เป็นสปริงนะครับ อยู่ในตัวพักเท้านะครับ อันนี้ก็ระวังหายนะครับ เวลาถอดออกมา ก็คือเพื่อนๆก็หยอดน้ำมันให้หมดเลยนะครับ เอาไม้อะ สายไฟหรืออะไรก็ได้ หรือลวดหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันยาวๆ หรือว่าถ้าใครมีเป็นน้ำมันจักรก็ขวดน้ำมันจักรมันจะตัดให้ปลายแหลมได้ก็สะดวกกว่าก็หยอดได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันออโต้ลูป นะครับ ได้หมดครับ เอาหยอดลงไปนะครับ เสร็จแล้วพวกนี้ก็หยอดเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหยดเลอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเอาทิชชู่เช็ดได้นะครับ นี่ครับรูข้างใน ที่ขามันจะขาเหล็กแผ่นนะครับ ที่มันงอที่เราถอดออกมาดัด มันจะต้องเกี่ยวอยู่กับข้างในนั้นนะครับ มันจะมีรูด้านในแล้วก็รูด้านนอกตรงเนี้ย มันถอดไม่ยากครับ แต่วิธีใส่ เวลาใส่อ่ะ มันจะลำบากนิดนึง ต้องใช้สองมือนะครับ นี่เหล็กจะเป็นทรงนี้นะครับ เราเอาแหย่เข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ นี่ครับ เหล็กมันจะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วรูมันจะต้องตรงนะครับ รูล่างสุดอะ ที่อยู่ด้านนอกอะมันจะต้องตรงกับตัวแป้นที่อยู่ติดอยู่กับตัวถังรถด้วยนะครับ เพราะเราจะต้องสอดน็อตผ่านรูเข้าไป เวลามันงอมันจะติดอย่างนี้นะครับ ถ้าหมายถึงว่าตอนที่เพื่อนๆมีปัญหาไอ้คือไอ้แผ่นนี้แหละมันทำให้ให้ ให้เรากางพักเท้าออกไม่ได้นะครับ เนี่ย ดัดก็คือดัดเป็นรูปทรงนี้นะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ให้เขี้ยว มันเสียบเข้าไปได้ ทีนี้ พอตอนจะประกอบอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆอ่ะ เอาพักเท้านะครับ ตัวพักเท้าที่เราถอดไว้นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ แล้วก็ไอ้แผ่นเหล็กอันเนี้ย มาพร้อมกันนะครับ เอาลูกปืน ตั้งไว้ที่พักเท้านะครับ นี่นะครับ ที่เราชุบน้ำมันแล้วนะครับ ไปใส่รูที่มันมีสปริงนะครับ ที่เราเพิ่งหยอดน้ำมันไว้ นี่นะครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะกดลงได้นะครับ แล้วเอาเหล็กแผ่นอันนี้ที่เราดัดเสร็จแล้วอ่ะ เอามาประกบไว้นะครับ แล้วให้เราอ่ะเอามือตอนที่จะใส่นะครับ ให้เราเอามือบีบนะครับ แต่เพื่อนๆต้องเอาให้ถูกรูนะครับ รูบนนะครับ ไม่ใช่รูล่างนะครับ รูบนที่มันมีรอยโค้งที่ลูกปืนมันวิ่งไปมา เอามาประกบไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้รูล่างมันตรงกับ รูน็อตที่จะยึดนะครับ แล้วเรากดครับ เนี่ยครับ กดมันจะกดลงไปได้นะครับ มันจะยุบตัวลงได้ จังหวะที่เราใส่อ่ะ เราจะต้องบีบไว้นะครับ บีบไว้แล้วก็ค่อยทิ่มเข้าไป ให้มัน ให้ล็อกข้างนอกมันตรงนะครับ นี่ครับ มันจะต้องเอาน็อตใส่ไปในรูล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ผิดรูมันก็จะประกอบไม่ได้นะครับ แล้วตรงน็อตอ่ะ มันจะมีรอยหัวตัดเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะไม่ได้กลมทั้งหมด มันจะมีรอยตัดอ่ะ ให้เอารอยตัดอ่ะอยู่ด้านในนะครับ ก็คือหันเข้าไปตัวรถนะครับ เนี่ย ให้ให้รอยตัดมันอยู่ด้านใน เราจะใส่ต้องใช้ครีมคีบแบบนี้นะครับ ให้คีมมาอยู่ด้านตัวเราแล้วรอยตัดอะอยู่ด้านในแล้วค่อย ค่อยยัดเข้าไปนะครับไม่งั้นมัน มันจะต้องมาพอถ้าเกิดเรายัดไปแล้วอ่ะ มันจะเข้าไม่สุดเพราะไอ้ฝั่งที่มันโค้งๆอ่ะมันจะติดนะครับที่เขาตัดไว้ก็คือมันจะพอดีกับ ไอ้ตัวที่ยึดกับโครงรถนะครับมันจะทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่แล้วนะครับ ก็คือจับไว้แล้วก็กดนะครับกดให้ลูกปืนมัน ยุบเข้าไปแล้วมันจะใส่ง่ายขึ้นนะครับ แต่เราต้องเล็งเหล็กอะเหล็กตัวข้างในที่มันเป็นตะขอเกี่ยวกับตัวรถข้างในอะ ให้มันตรงรูนะครับ แล้วค่อยบีบ มันก็จะเข้าเราใช้ไขควงช่วยได้นะครับ มันเตี้ยไปมันสูงไปเอางัดขึ้นหรือกดลงให้เหล็กมันเข้ารูก่อนนะครับ พอมันแตะรูปุ๊บเราก็ดันทีนี้มันก็จะเข้าล็อกกึกเลย จังหวะที่มันสมมติว่าเข้าล็อกไปแล้วแล้วเด็กมันยังไม่ดันไม่ไม่ ไม่ตรงรูครับเราใช้ไขควง เล็กๆก็ได้นะครับ อัดเข้าไปแย่เข้าไปให้มันตรงรูตอนนี้มันก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าใครไม่เข้าเราสามารถเอาไขควงแย่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ดันให้มันเข้ารู นี่ครับ ตอนนี้เราก็เหลือเอาน็อต น็อตตัวยาวนะครับมาใส่ เดี๋ยวผมจะใส่น็อตให้ดูนะครับคราวนี้ เอาเดี๋ยวผม เนี่ยนะครับเนี่ยมัน ผมทำให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันสามารถแต่งได้นะครับทุกคนแต่งก็คือหมายถึงว่าพอมันล็อกอยู่แล้วแต่เหล็กมันยังไม่เข้าเราใช้ไขควงแต่งได้นะครับแต่งให้เหล็กมันเข้ารูข้างในครับ ถ้าเป็นไขควงที่ด้ามเล็กๆก็จะสะดวกกว่านี้นะครับ ไขควง เช็คแรมก็ได้ครับพวก ไขควงที่เอาไว้เช็คไฟฟ้าครับ ตอนออกไม่ลำบากครับมาลำบากตอนใส่ อ่ะอันนี้ก็ เข้าตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันใส่แล้วมันเด้งออกมันต้องระวังลูกปืนครับลูกปืนมันจะหล่นแล้วหาไม่เจอนะครับ มันจะหาย ถ้ากลัวลูกปืนเด้งหล่นกับเพื่อนๆเอาผ้ามาปูไว้ตรงข้างใต้ก่อนก็ได้นะครับพอมันเด้งลงผ้าแล้วมันจะเด้งไปไม่ไกลนะครับ ถ้ามันเด้งกับพื้นมันจะเด้งไปไกล ทีนี้แล้วก็เอาน็อตมาเสียบครับ น็อตนี่ก็ต้องชุบน้ำมันนะครับมันจะได้เข้าง่ายครับอ่าเนี่ยปึ๊กเข้าแล้วนะครับเรากดปึ๊กน็อตปลายโผล่ออกมาแล้วนะครับ พอปลายโผล่มาปุ๊บเพื่อนๆลองพับดู เรายังไม่ได้ยึดลวดกับแหวนอีกตัวนะครับ ตอนนี้คือว่าตอนนี้มันอยู่แล้ว มันเข้าที่แล้ว มันเข้าที่ปุ๊บเราก็เอาแหวนอะ ที่ถอดมาตอนแรกครับใส่เข้าไปนะครับ ที่ด้านหลัง เสร็จแล้วก็เอาตัว กิฟล็อกนะครับที่เป็นลวด แหย่ลงไปกับพื้นที่เดิมนะครับ ตัวกิฟนี่ไม่ต้องชุบน้ำมันก็ได้นะครับ ชุบแค่ตัวพักเท้าตัวลูกปืนแล้วก็ตัวเหล็กแผ่นข้างในนะครับ นี่นะครับ กดลงไปมันพอมันเข้าที่แล้วก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าอันนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับบล็อกแป๊กบล็อกแป๊กละ คือสาเหตุที่มัน มันงอก็คือลูกปืนนะมันฝืดครับถามว่าลูกปืนมันฝืดได้ไง เวลาเพื่อนๆถอยรถมาใหม่ๆอ่ะรถมันยังใหม่อยู่ใช่ไหมครับ พอมันใหม่อยู่อ่ะ มันก็ยังลื่นอยู่แต่พอเพื่อนๆใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันมีพวกฝุ่นบางทีฝนหรือเวลาที่เพื่อนๆล้างรถนะครับ มันก็จะชะไอ้คราบน้ำมันอ่ะที่ศูนย์เขาแต้มมาไว้อ่ะ อาจจะเป็นจาระบีหรือยอดน้ำมันมาน้ำมันพวกนั้นพอมันหายไปปุ๊บอ่ะ มันก็เลยทำให้ไอ้ลูกปืนตัวนี้ฝืดพอฝืดเราฝืนมันอ่ะมันก็ทำให้ลังอ่ะไอ้เหล็ก เหล็กงอที่มันเกี่ยวกับตัวรถด้านในครับ มันลังดึงลังเหล็กนั้นออกมานะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีอาการนี้นะครับวิธีดูแลนะครับไม่ต้องไปรื้อนะครับ วิธีดูแลง่ายๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ไม่มีอาการนะครับแต่ว่ามันจะมีอาการเวลาใช้ไปเรื่อยๆง่ายๆแค่เพื่อนๆอ่ะเอาหาอะไรก็ได้น้ำมันนะครับมาหยอดอย่างของผมก็เนี่ยผมทำให้ดูก็คือเอาเหล็กอ่ะหรือว่าก้านด้ามไม้กวาดก็ได้นะครับ ก้านไม้กวาดนะครับ แย่ไปแล้วก็เอามาหยอดตามนี้ นะครับ สองจุดขอบขอบครับ ตรงตัวลูกปืนแล้วก็ ตัวน็อต ด้านซ้ายด้านขวาครับ ชโลมไปเลยครับให้มันชุ่มๆไปเลย ถ้าถ้ากลัวเลอะก็คือ ทำก่อนล้างรถก็ได้ครับ แต่พอถ้าล้างรถไปแล้วมันก็มันก็อาจจะชะน้ำมันออกไปบ้างแต่มันก็ ยังพอเหลือนะครับ แต่จริงๆหลังล้างรถถึงถึงยอดจะดีกว่านะครับเสร็จแล้วถ้ากลัวเลอะเราสามารถเอาทิชชู่ มาซับออกแล้วก็ เช็ดมันได้นะครับมันก็จะลื่นอยู่แบบนั้น หรือถ้าใครจะเป็นจาระบีก็ได้นะครับเนี่ยครับพอหยอดแล้วก็เพื่อนๆก็พับขึ้นพับลงสักสองสามทีครับให้น้ำมันอ่ะมันซึมเข้าไปตามร่อง ของตัวเหล็กกับลูกปืนด้านในนะครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ได้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับความลื่น แต่พอถ้ามันโดนฝนบ่อยๆในช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ถ้าขับรถตากฝนหรือจอดตากฝนไว้ มันก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับ บางคนเขาก็เอาเหล็กอะไปให้ที่ร้านอะเชื่อมติดเลยนะครับจนซึ่งมันจะได้ไม่เป็นอีกไอ้เหล็กแผ่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพักเท้านี่ครับ ตัวเหล็กแผ่นอะ เอาไปเชื่อมติดได้ครับ เพื่อตัดปัญหา มันจะได้ไม่ต้องเป็นอีก มันเป็นเพราะไอ้เหล็กแผ่นนะมันงอออกมาครับ มันเลยทำให้ พักเท้าเราอะใช้งานไม่ได้ คือพับขึ้นไม่ได้หรือพับลงไม่สุด พับขึ้นไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสคริปต์เสร็จก็ไปทำได้เลยครับ เอาน้ำมันอะไปหยอดไว้ได้เลย นะครับ พอหยอดแล้วมันก็จะโดนลูกปืนด้านใน มันก็จะ ทำให้มันลื่นขึ้นนะครับ ทีนี้เราใช้งานแล้วก็จะสะดวกขึ้น เสร็จแล้วเราก็ใช้ทิชชู่นี่แหละครับ สำหรับเพื่อนที่กลัวเลอะครับเนี่ยทิชชู่ครับซับไปเลย ก็จบแล้วครับ มันไม่ได้วุ่นวายอะไรมาก จาระบี ถ้าเป็นจาระบี ผมว่าผมว่าน้ำมันจะดีกว่า แต่จาระบีมันอาจจะติดทนนานกว่านะครับ แต่ว่าเวลาถ้ามันเป็นคราบแล้วอะ ผมว่ามันมันเช็ดออกยากกว่าน้ำมันนะครับ เนี่ยพอเราเช็ดเสร็จแล้วก็ แหย่ไว้ข้างใต้เนี่ยครับ เพราะว่าน้ำมันที่เราหยดลงไปบางทีมันอาจจะไหลแล้วก็หยดมาโดนตัวรถนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เอาทิชชู่แหย่ทิ้งไว้ แล้วพอเราจะออกไปไหน เราค่อยมาเก็บทิชชู่นะทิ้ง น้ำมันมันก็จะไม่เยิ้มแล้วครับ ไม่มีคราบน้ำมันแล้ว ตอนที่เราเช็ดเนี่ยมันอาจจะกำลังไหล แต่มันยังไหลไม่ไม่หยดลงลงเปลือกรถใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็เอาตัวนี้รองไว้ แค่นั้นแหละครับ แล้วพอเพื่อนๆจะออกไปข้างนอกก็มาดึงทิชชู่ออก ก็ใช้ได้แล้ว ก็คือจาระบีมันเช็ดยากกว่าน้ำมันครับ ผมก็แนะนำเป็นน้ำมันดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันจักรนะครับ ของใช้ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว น้ำมันเครื่อง น้ำมันออโต้ลูปนะครับ ครับวันนี้ก็ มีทริคดีๆ มีวิธีการใช้งานมาบอกเพื่อนๆเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ